ไม่ได้เขียนเอาไว้ทั้งหมด พระเจ้าไม่ได้บอกเอาไว้ทั้งหมด
จากกรณีเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ เพจนิรมิตเทวาจุตินะคะจะส่ง 2 แอดมิน 2 สาวสวยออกมาไลฟ์สดค่ะแถลงการประเด็นที่สังคมกำลังถกเถียงกัน โดยได้ระบุนะคะว่าไลฟ์สดนารีสวรรค์เผยความจริงเชื่อมจิตมีบัญญัติในพระไตรปิฎกค่ะ ซึ่งเมื่อทำการไลฟ์นะคะทั้งสองสาวเนี่ยก็ได้กล่าวว่าไปศึกษามาแล้วว่าคำว่าเชื่อมจิตคำนี้เนี่ยเป็นการเข้าอาเนญชสมาธิ ซึ่งถ้าจะให้อาจารย์น้องไนท์พูดเนี่ยคำนี้อาจจะยากเกินไป ท่านจึงใช้คำง่ายๆว่าการเชื่อมจิตให้เราเข้าใจง่ายนั่นเอง แล้วก็ได้ไปศึกษามาว่ามีผู้ทรงคุณวุฒิท่านหนึ่ง ผู้ทรงคุณวุฒิท่านนี้ได้มีการเขียนข้อความกล่าวเอาไว้ว่าในสมัยพุทธกาลมีการใช้จิตติดต่อสื่อสารกัน หรือสนทนาทางจิต โดยในพระไตรปิฎกเนี่ยมีการบันทึกพุทธพจน์เอาไว้ พระพุทธองค์ทรงใช้คำว่าการเข้าอาเนญชสมาธิ จากนั้น2แอดมินค่ะก็ได้อ่านบทความดังกล่าวนะคะ แล้วก็ทิ้งท้ายเชิงยืนยันว่าเชื่อมจิตมีอยู่จริงในพระไตรปิฎกค่ะ จากนั้นเมื่อไลฟ์สดดังกล่าวจบลงนะคะที่หน้าเพจ Facebook นิรมิตเทวาจุตินะคะก็ได้มีการเผยแพร่แหล่งข้อมูลเผยว่าเรื่องการเชื่อมจิตนะคะมีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกค่ะ ปรากฏเป็นบทความของดร.อดิเทพผาทา คณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะซึ่งในโพสต์ดังกล่าวนะคะระบุข้อความเอาไว้ว่าเปิดเผยความจริงหลักฐานปรากฏชัด การเชื่อมจิตมีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกโดยมีการหยิบยกบทความของดร.อดิเทพผาทาคณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมาอ้างอิง ในทำนองที่ว่าสมัยพุทธกาลค่ะมีการใช้จิตติดต่อสื่อสารกัน หรือสนทนากันทางจิต โดยในพระไตรปิฎกนะคะมีการบันทึกพุทธพจน์เอาไว้ ว่าพระพุทธองค์ค่ะทรงใช้คำว่าการเข้าอาเนญชสมาธิ ในคัมภีร์อธิบายว่าอาเนญชสมาธิหมายถึงสมาธิอันสัมปยุตด้วยอรหันต์ในคัมภีร์อธิบายเอาไว้ว่าอาเนญชสมาธิหมายถึงสมาธิอันสัมปยุตด้วยอรหันต์ผลมีฌานที่ 4 เป็นพื้นฐาน เหตุที่พระผู้มีพระภาคทรงเข้าอาเนญชสมาธิ เพราะทรงประสงค์จะแสดงว่าภิกษุทั้ง500รูปมีพระยโสชาเป็นหัวหน้านั้น มีสัมโภคะเสมอกับพระองค์และทรงประสงค์ที่จะแสดงให้ปรากฏว่าภิกษุเหล่านั้นบรรลุพระอรหันต์โดยที่ไม่ต้องทรงเปล่งพระวาจาในคัมภีร์ระบุชัดว่าสามารถใช้จิตในภาวะสมาธิสื่อสารหรือพูดคุยกันได้ พระพุทธองค์ทรงอาเนญชสมาธิคุยกับพระอรหันต์ทั้งคืน ซึ่งประเด็นนี้อาจารย์น้องไนท์ก็ได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าไม่สามารถเชื่อมจิตได้ทุกคนขึ้นอยู่กับภาวะจิตของแต่ละคนว่าจะเป็นภาชนะที่ใสสะอาดหรือไม่อาจารย์น้องไนท์ใช้วิธีสอนด้วยการเชื่อมต่อยอดขจัดเคลียร์ในแต่ละคนจะสอนไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับภูมิธรรมภูมิปัญญาและภาวะจิตที่แตกต่างกันไป จนกระทั่งเกี่ยวกับเรื่องนี้กันท่านผู้ชมทางด้านของดร.อดิเทพผาทานะคะเจ้าของบทความที่สองสาวแอดมินนารีสวรรค์ของเพจนิรมิตเทวาจุตินะคะที่นำข้อมูลไปอ้างอิงว่าการเชื่อมจิตนั้นมีอยู่จริงเนี่ยได้โฟนอินเข้ารายการโหนกระแสนะคะเทปเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาค่ะโดยในรายการค่ะได้มีการเชิญพระมหาวัฒนาปัญญาทีโปค่ะที่จบเปรียญธรรม9นะคะและเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตจังหวัดนครปฐมด้วยนะคะซึ่งนอกจากนี้ในรายการนะคะก็ยังมีแขกรับเชิญอีกคนค่ะก็คือดร.ประยุทธ์ประเทศเสนาค่ะรองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมได้มาออกรายการนะคะโดยในรายการมีการถกประเด็นที่สังคมสงสัยก็คือการเชื่อมจิตนั่นเองว่ามีในพระไตรปิฎกจริงหรือไม่หลังจากที่เรื่องราวของน้องไนซ์เชื่อมจิตนะคะแล้วก็กลุ่มเชื่อมจิตเนี่ยกลายเป็นกระแสร้อนแรงมาอย่างต่อเนื่องค่ะงานนี้นะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งในรายการค่ะทางด้านของดร.อดิเทพผาทาอาจารย์ประจำหลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะคะสาขาพระไตรปิฎกศึกษาคณะพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวังน้อยผู้ที่เป็นเจ้าของบทความที่มีการถูกนำมากล่าวอ้างนะคะได้โฟนอินเข้ารายการในเทปดังกล่าวโดยได้ให้ข้อมูลนะคะว่ากรณีที่มีผู้นำบทความของตนเองที่ลงเอาไว้ในวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นั้นไปเผยแพร่ต่อเป็นการนำบทความไปใช้แค่บางส่วนนะคะเพราะว่าความจริงบทความนะคะระบุเอาไว้ชัดบทความของตนเนี่ยถูกดัดแปลงเพราะว่าตนนั้นเขียนบทความเอาไว้2ชิ้นชิ้นแรกตนเขียนว่าการเชื่อมจิตไม่มีอยู่จริงในพระไตรปิฎกตนเขียนด้วยภาษาที่ทำให้ชาวบ้านประชาชนทั่วไปเนี่ยอ่านแล้วเข้าใจง่ายขึ้นซึ่งการเอาบทความของตนไปดัดแปลงไปสนับสนุนเรื่องการเชื่อมจิตมันไม่ถูกต้องการเชื่อมจิตของคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ไปทำกันมันเป็นการอุปโลกขึ้นมามันทำไม่ได้การเชื่อมจิตแบบที่น้องคนนี้ทำก็คือเอานิ้วไปจี้ที่หน้าผากคิดว่าเอาพลังตัวเองเนี่ยเข้าไปให้คนที่มาปฏิบัติธรรมมันทำไม่ได้ซึ่งหลังจากที่จบรายการโหนกระแสเทปดังกล่าวนะคะทางด้านของน้องไนซ์ค่ะก็ได้มีการ action ถึงกับเรื่องนี้โดยทันทีนะคะโดยบอกว่าใบไม้ในกำมือของพระพุทธเจ้าไม่ได้เขียนเอาไว้ทั้งหมดพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกเอาไว้ทั้งหมดค่ะ
ใบไม้ในกำมือพระเจ้าไม่ได้เขียนเอาไว้ทั้งหมดพระเจ้าไม่ได้บอกเอาไว้ทั้งหมด
แค่ใบไม้ในกำมือใช่ไหม แล้วพระ เออจบน้องตอบแค่นี้ก็จบแล้ว มันทั้งชั่วโมงน้องตอบประโยคเดียว
จนกระทั่งล่าสุดนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านของดร.อดิเทพผาทาค่ะเจ้าของบทความที่สองสาวแอดมินนารีสวรรค์ของกลุ่มนิรมิตเทวาจุตินะคะที่ได้อ่านแถลงแล้วก็นำบทความของดร.อดิเทพไป support ว่าการเชื่อมจิตนั้นมีอยู่จริงในพระไตรปิฎกเนี่ยได้มีการออกมาแชร์ข่าวที่น้องไนซ์นะคะพูดถึงเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะเกี่ยวกับเรื่องใบไม้ในกำมือโดยได้ระบุแคปชั่นค่ะว่าใบไม้ในกำมือความจริงชัดเจนแล้วในพระไตรปิฎกกรณีของการที่มีผู้นำเอาบทความของผมไปบิดเบือนโดยพยายามปรับจากเดิมที่ผมยืนยันไปอย่างชัดเจนแล้วว่า การเชื่อมจิตไม่มีในพระไตรปิฎกและอาเนญชสมาธินั้นเป็นสมาธิที่พระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ทั้ง500รูปเข้านั้นเป็นสมาธิที่ถือว่าเป็นสมาธิระดับสูงที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์เท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปได้ทั้งนี้พระพุทธองค์ทรงเข้าสมาธิดังกล่าวเพื่อเป็นการยืนยันว่าพระอรหันต์ทั้ง500รูปบรรลุพระอรหันต์แล้วโดยภายในสมาธินั้นผมใช้คำว่าอาจจะมีการสื่อสารกันทางจิตได้ตามภาวะของพระอรหันต์ที่มีจิตที่ได้รับการพัฒนาแล้วซึ่งคำว่าการสื่อสารกันทางจิตนั้นคัมภีร์ใช้ความหมายนี้แต่ไม่ได้ใช้ความหมายว่าเชื่อมจิตดังนั้นคำว่าเชื่อมจิตจึงเป็นคำที่ไม่มีในพระไตรปิฎกจากนั้นผมก็ยกกรณีของยโสชสูตรมาเป็นกรณีศึกษาว่าการสื่อสารกันทางจิตของพระพุทธเจ้ากับพระอรหันต์ทั้ง500นั้นมีอยู่และกรณีดังกล่าวเนี่ยมันก็ไม่ใช่การเชื่อมจิตเพราะว่าการเชื่อมจิตของน้องคนนั้นมันก็คือการที่ใช้ท่าของโงกุลในการ์ตูนมาเป็นท่าทางโดยอ้างว่าเด็กเอานิ้วแตะที่กลางหน้าผากของตนเองแล้วไปแตะที่หน้าผากของสาวกจะสามารถเชื่อมจิตคือสามารถสอนธรรมะให้กับสาวกของตนเองได้ซึ่งน้องยังเป็นคฤหัสถ์ยังไม่ใช่นักบวชและน้องเนี่ยก็ไม่ใช่พระอรหันต์จะไปอ้างว่าสิ่งที่ตนทำนั้นมันคือการอาเนญชสมาธิไม่ได้ซึ่งทางแอดมินของกลุ่มดังกล่าวเนี่ยได้นำบทความของผมซึ่งผมปฏิเสธเรื่องการเชื่อมจิตว่าไม่มีในพระไตรปิฎกมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าผมคือนักวิชาการที่ไปยอมรับว่าการเชื่อมจิตมีในพระไตรปิฎกในรูปแบบของการเข้าอาเนญชสมาธิซึ่งมันไม่ได้เป็นความจริงดังนั้นทางช่อง3จึงได้มาสัมภาษณ์ผมที่คณะซึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณทางช่อง3เป็นอย่างมากที่ให้โอกาสผมได้ชี้แจงและได้เสนอความจริงกับสังคมและได้ให้โอกาสผมโฟนอินเข้าไปในรายการโหนกระแสต่อมาเมื่อรายการโหนกระแสจบลงทางน้องก็ได้มีการออกมาโต้กลับว่าใบไม้ในกำมือพระพุทธเจ้ายังตรัสไม่หมดเลยซึ่งถือได้ว่าเป็นการเสนอว่าเรื่องเชื่อมจิตนั้นมีอยู่จริงแต่พระพุทธเจ้ายังตรัสหรือว่ายังไม่แสดงในกรอบของใบไม้ในกำมือที่ทรงตรัสไว้ในศีสปาวนาสูตรซึ่งในพระสูตรดังกล่าวของพระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ชัดแล้วครับว่าใบไม้ในกำมือคือคำสอนที่ทรงมาสั่งสอนนั้นเป็นส่วนคำสอนที่มีประโยชน์ต่อการบรรลุธรรมและมีประโยชน์ในการนำไปปฏิบัติเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นของเหล่าพุทธบริษัทและคำสอนดังกล่าวของเหล่าพระสาวกก็ได้รวบรวมเอาไว้หมดแล้วในพระไตรปิฎกอันนี้ชัดเจนครับการมาบอกว่าใบไม้ในกำมือของพระพุทธเจ้ายังสอนไม่หมดผมว่ามันเป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้านะครับว่าพระองค์ยังคงสอนยังไม่หมดชาวพุทธที่ดีเนี่ยไม่ควรพูดเช่นนี้เพราะธรรมดาของพระพุทธเจ้านั้นเมื่อทรงตรัสรู้แล้วก็ทรงที่จะตรัสสอนธรรมที่มีประโยชน์เหมาะสมกับบุคคลสถานที่และเวลาจนหมดตามภาระหน้าที่ของพระพุทธองค์ที่ได้ตรัสรู้มาดังนั้นจะมาบอกว่าทรงยังตรัสหรือว่ายังแสดงไม่หมดถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดคำถามคือน้องรู้ได้อย่างไรว่ายังแสดงไม่หมดเอาหลักฐานอะไรมาอ้างเอาที่แน่ๆผมถามหน่อยว่าพระไตรปิฎก45เล่มน้องเชื่อมจิตอ่านหมดหรือยังอันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น้องจะต้องออกมาตอบเพราะว่าถ้ายังอ่านไม่จบแล้วก็มาบอกว่าทรงสอนยังไม่หมดนี่ถือว่าเป็นคำตอบที่ยังไม่น่าเชื่อถือเพราะว่าการจะพูดอะไรเนี่ยมันจะต้องมีหลักฐานมารองรับไม่ใช่พูดลอยๆแล้วก็จบฝากผู้ปกครองช่วยดูแลหน่อยนะครับไม่ใช่เอาแต่ช่วยเป็นพรายกระซิบอย่างเดียวผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็งานนี้ถือได้ว่าเป็นการยืนยันจากเจ้าของบทความอีกครั้งนะคะว่าการเชื่อมจิตไม่มีอยู่จริงค่ะ ส่วนเรื่องใบไม้ในกำมือนะคะ ก็นับได้ว่าคงทำให้ใครหลาย ๆ คนนะคะ เข้าใจกระจ่างมากยิ่งขึ้น แล้วท่านผู้ชมล่ะคะคิดเห็นกันยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยังไงก็อย่าลืมร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ